ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีครับร่วมการเปิดประชุมพระปกเกล้าวิชาการครั้งที่ 10 พร้อมปาฐกถาพิเศษให้บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขทำงานเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนครับ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาที่ห้องประชุมรำไพพรรณีชั้น 7 อาคารประชาธิปกศักดิเดชโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีจัดการประชุมพระปกเกล้าวิชาการครั้งที่ 10 72 ปีโรงพยาบาลพระปกเกล้าบริการด้วยใจก้าวไกลวิชาการ ที่จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 22-25 พฤษภาคม 2555 โดยมีรองศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์อัษฎาติยพันธ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีได้กล่าวรายงานและต้อนรับศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีประธานในพิธีเปิดการประชุม ท่ามกลางหัวหน้าส่วนราชการคณาจารย์ทางการแพทย์บุคลากรสาธารณสุขร่วมการประชุมกว่า 700 คน เนื่องในโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีเป็นโรงพยาบาลศูนย์และเปิดให้บริการครบ 72 ปีในปี 2555 จึงจัดให้มีการนำเสนอผลงานทางวิชาการผลงานของบุคลากรเพื่อเผยแพร่ความรู้และภูมิปัญญาทั้งการแพทย์แผนไทยการแพทย์ทางเลือกตลาดนัดสมุนไพรตลอดจนการแพทย์แผนปัจจุบัน โดยแบ่งการนำเสนอออกเป็น 4 กลุ่มผลงานทางวิชาการได้แก่ผลงานวิจัยคลินิกผลงานวิจัย R2R ผลงานพัฒนาคุณภาพและผลงานนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ ซึ่งจัดรูปแบบการนำเสนอออกเป็น 2 ประเภทคือการนำเสนอด้วยวาจาและโปสเตอร์ พร้อมคัดเลือกผลงานสร้างสรรค์เข้ารับรางวัล โดยมีบุคลากรส่งผลงานเข้าประกวดทั้งสิ้น 97 เรื่อง ซึ่งในการนี้ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีได้ปาฐกถาพิเศษเรื่องประวัติศาสตร์ไทยกับการแพทย์สาธารณสุขและเน้นย้ำให้บุคลากรปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถและสร้างประโยชน์สุขให้แก่ประชาชนครับ